โอ้มาลึกก็เกยมาลึกก็เกยเพียง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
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 มาพบกับคุณครูผัดพริกในกิจกรรม Little Art กันอีกแล้วนะคะ โอ้มาลึกก็เกยมาลึกก็เกยเสกไม้เปลี่ยนหน้า เพียง ฮะ ของเล่นชิ้นใหม่ โห น่าสนุกจังเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วเล่นยังไงคะเนี่ย อ๋อ เล่นแบบนี้ไงคะ โอมเพียง
การทำไม้เปลี่ยนหน้า ขั้นตอนแรก นำกระดาษ เอ สี่ มาพับครึ่ง แล้วนำวงกลมขนาดใหญ่มาวางไว้บนกระดาษ จากนั้นใช้สีมาวาดรอบวงกลมแบบนี้ค่ะ หลังจากที่วาดวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดวงกลมออกมา ขั้นตอนนี้เด็กๆควรให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้วงกลมสองแผ่นแบบนี้ค่ะ แล้วนำวงกลมขนาดเล็กมาวางทับลงไปในวงกลมที่ตัดไว้ แล้วใช้สีดำวาดรอบวงกลม จากนั้นใช้สีระบายลงไปในวงกลมให้ทั่วค่ะ ส่วนวงกลมอีกหนึ่งแผ่น ให้ใช้สีมาวาดตกแต่งหน้าตาลงไปค่ะ ต่อไปใช้กาวทาให้ทั่วด้านหลังของวงกลมแผ่นแรก แล้วใช้แท่งไม้ติดลงไป จากนั้นนำวงกลมแผ่นที่สองมาวางทับติดลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม้เปลี่ยนหน้าของเรา ในส่วนนี้เด็กๆสามารถออกแบบหน้าตาให้กับไม้เปลี่ยนหน้าของเราได้ตามจินตนาการเลยค่ะ วิธีการเล่นเด็กๆหมุนไปมาแบบนี้นะคะ และในการทำไม้เปลี่ยนหน้า ยังช่วยฝึกในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก และมิติสัมพันธ์ได้ดีเลยค่ะ
สนุกกันไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย